สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม มื้อนี้ก็เอ่อ มาทำความสะอาดห้องบอสกับซ้อนะครับผม ห้องบอสกับซ้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผม ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อืม อันนี้คือสะท้อนไปในกระจกนะครับผม จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ อันนี้ตรงที่แต่งหน้าเก้าอี้นะครับ ปัดกวาดเช็ดถูเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงที่นอนนะครับผม ตรงที่นอนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี่ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผม ชุดทั้งหมด จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ปูพรมเรียบร้อยนะครับผม ชุดเพชรก็อยู่ในถุงแล้วนะครับผม <coughs> เรียบร้อยนะครับ ห้องบอสเรียบร้อยนะครับผม ห้องบอสกับซ้อเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็มีซ้ออยู่นะ มีซ้อรับเชิญนะครับผม ที่หมอลำใจเกินร้อย แต่วันนี้มีงานสองงานนะครับผม งานกลางวันด้วยนะครับ อันนี้มีงานกลางวันพร้อมนะครับผม ถังขยะก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ถังขยะทุกอย่างเตรียมไว้ให้พร้อม ถุงเท้า ถุงเท้าแต่ซักแล้วแต่ก็สิมาไว้ในนี่นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ ถุงเท้าซักแล้วจะเอามาไว้ในลิ้นชักนะครับ แต่หากมือของมื้อนี้ซักแล้วบ่ทันได้เอามานะครับผม นี่นะครับ <coughs> เรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ห้องบอสเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะพาไปเบิ่งห้องพระนะครับผม ต่อไปจะพาไปดูห้องพระนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อย รองเท้าเช็ด เช็ด แล้วก็ถูเรียบร้อยนะครับ รองเท้า นะครับผม จะพามาดูห้องพระนะครับ พาเบิ่งห้องพระนะครับ อืม ห้องพระก็เรียบร้อยนะครับ ห้องพระทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ปัดกวาดเช็ดถูคือกันครับผม เรียบร้อยนะครับผม ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ นี่แหละครับหน้าที่แต่ละมื้อนะครับผม หน้าที่แต่ละวันต่อกสิเฮ็ดประมาณนี้นะครับผมทำความสะอาดตั้งแต่สี่โมงครึ่ง นะครับทำความสะอาดต่างๆนะครับ <coughs> ทำความสะอาด ห้องพระ ห้องเอ่อหัวหน้านะครับผมห้องพระห้องหัวหน้า นะครับ นี่นะครับผม นี่แหละครับอันนี้คือห้องหัวหน้า นะครับ เปิดแอร์ไว้แล้วนะครับเปิดแอร์ไว้ทุกอย่างแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีรับ เชิญซ้อแอนอรดีนะครับผมมื้อนี้อยู่ศรีสะเกษนะครับผม นี่นะครับนี่ละ หน้าที่ต่อแต่ละมื้อนะครับ หน้าที่แต่ละวันนะครับจะสิอยู่ประมาณนี้นะครับผม หน้าที่แต่ละวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube ต้นหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม